ตอนผมแซงรอบนึง
ก่อน ก่อนเที่ยวสุดท้ายก่อน
ตอนผมจะแซงรอบนึงยกล้อเลย <laughs> นี่ลืมถ่ายคลิปเออยกล้อเลยอะ
อุ้ยไอ้คันเขียวยิงแต่โยกดี คันเขียว
ยกล้อข้างซ้ายซ้ายข้างซ้ายมีคนทวง
ตู้ให้คันนี้ติด
สวัสดีครับ
ไอ้นี่ไอ้สดอีกแล้ว เดี๋ยวให้ไอ้ไอ้นั่นมาด่าเลย อะไรนะ
ไอ้เร็วไอ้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 เร็วเบา
ไอ้
ไอ้วู เอฟ ซี ช่วยผมนะ เอฟ ซี ไม่ได้
เองอ่ะไลฟ์สดมันเสียระบบไหนเอง
ไลฟ์สดอะไรเขาถ่ายคลิปกันเสร็จหมดแล้วก็ถึงเวลาของผมแล้วเนาะ
เสียระบบเองอ่ะเสียระบบ
เออไม่ได้ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไลฟ์สดตั้งแต่อู้สวัสดีครับเอกดังซิ่งพี่เอกผมยืมขากล้องก่อนเด้อไม่งั้นผมก็จะขโมย ผมจะขโมยขากล้องพี่กลับบ้านเลย
ขั้นเหลือง ขั้นเหลืองขึ้นบ่ไหวเนาะมึง
โอ้ แม่งขี้เดียดแต่ว่าฝรั่งออกลูกแนวนี้วะ ขี้เดียดแห้งวะนี่แม่ เนาะ
อย่างนี้เนาะ
บอกมันคือเขาเขา
เฮ้ย
สดน้ำเมือกออก
ก็แค่เขาก็ออกข้างหลังกันสั่น
พี่เอกมาพี่เอก
มันออกง่าย
พี่เอกมาเร็ว
มันออกง่าย
อุ้ยออกข้างหลังมันนี่ไหมมันมันอันนี้เนาะ
เอา
มันโค้งๆแล้วก็ออกเลยมันนี่ไหม
เอา
สีเบิดเลย
ผมเคยเห็นนะเถื่อ
เนี่ย
ตัวเป็นไงเนี่ย
นี่
สีเบิดเลย
จะเคี้ยวเปล่า
อะไร
เยี่ยเยี่ยอะไรนั่น
อะไร
ลิโก้นะ
โอ้กูหน่อยผม
เอ้ยแย่โอ้ยหนอ เก็บไว้ให้ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอา
เถ้าแก่มาเช็คเที่ยวแล้วครับ
พี่ลืมไว้บ่อยๆเด้อผมจะได้ใช้บ่อยๆ
ใหญ่เลย
ตัวครับตัว เขียนเลยพี่
ไม่แยกใครยังไง
ลายมือพี่สวยอ่ะ
ก็มา
อู้หาว่าอะไร
ไหลเลย
ได้จ่าเลย บ่เคย
แล้ว
เรื่องแต่เรื่อง
มีลายมือ
ฮะ
มีแต่รายการพักเนี่ยอยู่นี่
ก็หมดนอตอน
ลายมือหมอ
ที่ว่าแยกน้ำมัน
ไม่เจียเลย
ว่าร้อนนะ
น้ำมันร้อน
มีมีมีแม็กไหมนี่แม็กตัวไว้เนี่ย
ไอ้นนท์นะ
เอ็งเที่ยวก่อนว่าเอ็งค่อยคุย
เดี๋ยวเรียกสีดำก่อนลงงานทำไมไม่เช็คน้ำมันก่อน
โอ้มีกี่ที่วะวันนี้
ไหนจะมือ
โอ้
อนุ
คุณคร
เซมูเบอร์
ไหนดู
โอ้จะจูดู
คุณครูผม
สีดำมาเลย
จานชูขับรถน้ำมัน
ไหนไม่เห็น
ผม
กูไม่เห็นเลย
จำจำได้แล้ว บ้านมันอยู่ตรงนี้
คุณครูเนี่ย
จานชูขับรถน้ำมันหมดคามือเลย
ไหนดูหน้าพี่วะหันไม่ดูเลย
คุณครู
ไม่ดู
เคยแต่
เช็คเที่ยวก่อนเดี๋ยวจะไปเอาโทรศัพท์
ไม่มันเอียงไงเอียงแล้วหันผิดข้างมันดับ
อันนี้ลายมือตันอีกตัว
จานชูขับรถ
อันนี้ลายมือผู้ใด
ดับคามือครับ
ทำหน้าทำตา
หน้าเกก็ชอบเล่าฟัง
เอาหน้าที่พี่ไม่ใช้แล้วเอ้ยเอานี่ก็ได้อะ
เมื่อกี้ได้ขึ้นแม่งครึ่งทางเลย
พี่อาร์ม
เออสู้ได้เลย
น้อยหนึ่งเองนะ
ครึ่งเลย
มันใช้หมดทุกหน้าเลยนี่
เดี๋ยว
อันนี้ลายมือผู้ใดวะ
เอาครึ่งหนึ่งเลยเอาแผ่นหนึ่งอะ ว่ามันมันมีหลายที่ นั่นแหละไม่ใช่เอาครึ่งหนึ่งเลยนะมัน
เออนั่นแหละ ตรงนั้นแหละเราไปฉีกเอา
นั่นแหละเอาแผ่นที่มันหน้ากลางอะตรงไหนหน้ากลาง
มันไม่มีหน้ากลางไงเนี่ยมันเป็นสมุด
มันฉีกได้มันไม่ยากหรอก
เดี๋ยว
เอาต่อกันก็ได้ฉีกต่อกัน
เขียนเสร็จก็ถ่ายรูปก็ได้ เออ
เนี่ยพระพาชัย
เอาเอง ใช่ไหมแอม
พี่เช็คผมก่อนผมไปไปร้านโทรศัพท์
สวัสดีครับทุกคน
ผมเคยเขียนเป็นบ่
เอา
เองอะไรเช้ง
เอา
คนเคยเขียนก็เขียนไหมมันจะได้เข้าใจง่ายๆ
ต้องให้เท่าเกใหญ่เขียน
เมีย
เขียนมันแค่เขียนอ่ะง่าย
ไอ้นี่ให้แกทุ่มไป
อืม
เขียนชื่อลงตรงไหน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คนแรกนะครับ
ตรงนี้
คนแรกจะเป็น รถบริษัทพิธง
เออ
ที่ไหนบ้างครับ
ก่อนหลายที่
ตรงก่อนเลย
งานเหมาเขียนงานเหมาก่อน
งานเมา
เหมา
แล้วก็ตามเดิม
เหมาเท่าไหร่
เดี๋ยวมันเขียนมันเขียนรายละเอียดยาวเลย
มีการ มีการมาเยข้างหลังอีก
อสี
เหมาสี่
สวัสดีครับ
เมาซีอย่างเดียวเนาะ
นายก
เมาสี่อย่างเดียว
ไอ้ไอ้ซอยรีสอร์ท
นายก
นายก
สามเที่ยว อยู่
นายกสาม
ตันทุกส่วน
ใช่ไผ่ไผ่อะไรนะพี่
อะไร
ป่าไผ่อะไรนะไผ่อะไร
ตันทุกส่วน
เอ็ม
ลำรับลี
สมยศสมยศ
ไผ่ลับลีไผ่ลับ
ฮะ
เออนั่นแหละ
ลี
ไทย
สมยศสมยศ
ไปรับสีสีเที่ยว
เขียนสมยศ
สมยศ
เออ
ไฟหลบ
ใครหลบหลีก
กี
ไฟไฟหลบลี้
กีน้ำมันเอ้ยหมดยัง
ยังยังไม่หมดไปถึงใต้เที่ยว
ไหน
เฮ้ยพี่บอยใครมา
เฮ้ยบ้าบอสี
ประเดิม
สาย
บอแมนหรอกนี่
ประตู
ประเดิม
เป็นสี่ประตู
ใช่ เออ
คันแคปนี่เป็นตา
ใต้
เขียนว่าประเดิม
เสียวอยู่
ไอ้บีบแต่
ประเดิม
เออ
เดี๋ยว
แต่ชาติ
ฮะ
โอ้ตชาติ
เจริญทรัพย์
อะไรนะ
ชาติเจริญทรัพย์
ตชาติ
โอเค
ไม่รู้จักหรอก
โทรมาใหม่เด้อ
แล้วก็ลูกรังสีเที่ยว อย่างอีก
เขียนประเดิม กี่เที่ยวประเดิมอ่ะ
เร็ว
ประเดิมกี่เที่ยว
หกเที่ยว
หกเที่ยวหก
แล้วก็ที่ไหน
ลูกรังสี
สำนันละน้ำมันพันหนึ่ง
ครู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 ทำ
อันนี้อันนี้อันนี้ของตาประเดิม อันนี้คือของนายกอะไร
จำไว้
อันนี้นี่เก็บ
น้ำมันหนึ่งพัน
ทำไมถึงทำกับครูได
เอาถุงนี่มาใส่ถุง้ เอาถุงมาใส่
ไอ้บอย
ฮะ ของพี่เหรอ
คืนนี้ฝนตก
หาถุงใส่
คืนนี้ฝนตก
พี่ เหมาห้า
เหมาห้า นายก
นายกสี่
นี่ของใครนี่
สี่สมยศ
สมยศไม่มี แล้วก็คุณนายแต้มสอง
เอาสมยศไม่มีป่ะในปลายยาง
นายเต้มเขียนว่าอะไรเขียนว่านายเต้มใช่ไหม
อืมคุณนายแต้มสอง
นาย
คุณคุณไม่
หมอความครับ
จะให้อ่านออกด้วย
อืม
คุณนายแต้มสอง
อืม
ที่ไหนอีกเดิม
แล้วก็ แล้วก็ เนี่ยไอ้หลังวัดปราสาทนี่หก
อ๋อหน้าหน้าวัดปราสาท
หน้าวัดปราสาท
เฮ้ยทำไมได้เป็นร้อยหน้าฮอตวะ
ทำไม
หกเที่ยวคนเดียวนั่น
หกเที่ยว
ทำไมเขาได้อยู่แต่
แล้วก็
แล้วก็หลังศูนย์หนึ่งเที่ยว
ในหูดังแท้
เออ
หลัง
นี่แต่ไม่ได้เทนาวัดนี่ไม่ได้ชนะเขาลงนี่
อืม
กินเกลือ
แล้วก็เดิมเหรอ
แพ้ผมซ้ำ
อ่า
อีหลี
ตามประเดิมได้เจ็ดเที่ยว
ของผม
น้ำมัน
ไม่ได้บอกไกลๆ
หนึ่งพัน
เออแน่นจนมันลืมเลย
น้ำมันหนึ่งพัน
อืม
อุ้ย จะบอกเรื่องของดีไซน์เนี่ยเกียร์หาเลยมวนกรุบเลย
นน
อืม
ไอ้ในปลายยาง
นี่เก็บไว้เด้อตัวนี่
พี่ทำเกซีเอง
นี่
ผมเกียร์สี่เอง
รอบพี่ไปเร็วหน่อย
เก็บไว้เด้อ
เหมาเท่าไหร่วะสาม
เกียร์สี่นี่จะปลาปลาอะไรไปยางก็เตรียมดีจังนะ
นุ่มเนาะถนนมันนุ่มเนาะ
เออ
ยังนุ่มอ่ะถนนนั่นแหละ
ทำดู
แกบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ไปเทอีก
ฮะ
แกขอเอาต้นกล้วยออกก่อน
นี่
นายก
มัดมือบ่หลัน
นายกห้า
เขาจงหน้าดินไว้อยู่
ประเดิมเท่าไหร่วะ
ก็เนี่ยที่เขาให้ลงมาตัก
สิบ
โอ้โหเมื่อย
นายกเจ็ดเอ้ย
พี่เหลาไม่มีคนเข้าไปเอาเลยใจตักดินเหนียว <laughs> เขาลงมาข้างล่างหมดเลย
ของผู้สาว
สามสี่ห้า
นั่นเด้อ
ไอ้ก็ดูพี่ตังนะดินนี่ไม่ใช่ของคนดินเนี่ย
เฮ้ยเชิงพี่ได้ได้กี่เที่ยว
ก็ พี่ตาล
อ๋อ
ก็เลย
มันเมา
เดี๋ยว
อ๋อแล้วแล้วเขานะครับ หน้าดินใช่ไหม
อืม
เล่นโจทย์ <laughs> พี่ตงไล่ไปตักให้เที่ยวหนึ่งอีก
สี่
สมยศสาม
ไม่ใช่ก็พี่มาแล้วก็มีแต่คนเลี้ยวมานั่น
นายกนายกสาม
พี่จะดับเครื่องแล้ว
ครับสามสิบ
สาม
เพราะมันมีรถเข้าแล้วเนาะ
อ๋อ
ตาเหลือสอง
ปั๊บปุ๊บพอดี
ตาเหลือ
ตาเหลือ
เลยไม่ได้
ตาเหลือ
ทงแล้วไอ้
ดูดูตานะครับสามสิบเนี่ย
ไอ้
มันจะพร้อมจะตายแล้ว
เออ
เวลาเยี่ยวกับ
ประเดิมประเดิมเก้า
เนี่ย
คอมแล้วเนาะ
โอ้โอ้ยแกเอ้ยตะแก
คืนนี้ผมว่าไม่รอด
ที่มันมีเงินสด
ตะแกเอ้ยตะแก
ผมว่ารอด
คอมก็
พี่
มีอะไรก็
เมา
ซื้อมามาเลี้ยงหน่อยเด้อตะแกเอ้ย
เหมาสี่
เมาสี่
เงินสด
สมยศล่ะ
ต้องจ่ายเที่ยวหนึงเนาะ
สมยศ สมยศหก
เงินสดผมต้องจ่ายเที่ยวหนึงเนาะ
ทำแบบไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวเลย
ก็ใน
แล้วก็
นั่งสองนาทีเอง
ลงลง
นั่ง
ลงลงจำไหม
ไม่ค่าตัดผม
ครับพี่ดาน
ผมต้องจ่ายเขาใช่ไหม
ไม่ต้อง
ไหมไอ้หิ้งถามมาลงลงจบไหมห้าเที่ยว
ไม่ไม่ไม่ต้องลงจบนี่จ่ายเงินจ่ายค่าตักกันแล้ว
สมยศหกแล้วก็อะไรอีก
มึงก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไอ้
เที่ยวเดียวไม่ต้อง
นายกหนึ่ง
ตัดออกเลย
แล้วก็ประเดิมเก้า
ต้องเอาค่าตัดให้เขา
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอีก
เออพี่จ่ายไปแล้ว
ประเดิมเก้า
อ๋อเดี๋ยวพี่ไป
พี่จัดการหมดแล้ว
ครับ
ไม่อาม
มึงแค่ลงของตาเหลือไอ้ไอ้สองเที่ยวมึงแค่นั้นน่ะเออ
สองเที่ยว แต่เรือสองเที่ยว
ไม่ต้องลงก็ได้พี่คนมาเคลียร์กันมันเก็บตังค์
ไหนเอาตัวตับประเดิมมา
สาม
ตับประเดิมนะ
นี่เก้าเที่ยว
สาม
แล้วไอ้ตานั่นล่ะไอ้ไอ้งานนายกอะ
นายกเอามา
ลบไพ่
เอองั้นไม่ต้องมาหรอกนั่นจะทิ้งไป
ลบไพ่สาม
สมยศ
อยู่ในกระป๋อง
สาม
อันนี้กูฉีดทิ้งนะอันนี้ไอ้สองเที่ยว
แล้วก็ไอ้
นายกเท่าไหร่
นายกสี่
แล้วก็ประเดิม
มาเล่นกับดัง
นอนตรงนี้อ่ะนอนหลับดีนะ
น้อง
ตื่นเช้า
ลูกพี่ลูกน้อง
เจ็ด
ประเดิมเจ็ด
ใช่
ส่งผมอะ
บางทีก็ตื่นมานั่งนั่งในรถก็หัวเราะใครบางคน
น้ำมันหนึ่งพัน
ลามยังไงพี่ต้อมยังไม่มีลูกเลย
อะไรนะเก้าศูนย์บ่เพลงโอ้
โอ้ถ้าถ้าไม่รู้
สองสามสี่ห้า
สวัสดีครับ
เก้าสิบสิบเอ็ดสอง
คิดว่า
ถูกแล้วสิบเก้า
คิดว่าสาย
โอเคครับเสร็จแล้ว
ของพี่มันตกเท่าไหร่วะตกกี่เที่ยววะ
ยังเยอะ
ยี่สิบเอ็ดไหม
กลับไปกลับมาไม่ใช่แล้ว
เราคิดว่า
ยี่สิบเอ็ด
แป๊บเดียว
แค่สามเส้นสี่เส้น
เพราะว่ามันเงินสดที่จ่ายค่าตัดไปแล้ว
ไม่ที่แรกนะเป็นสามเส้นเองเปิดเปิดฝาล่างลงมา
ยี่สิบและยี่สิบพอดีเลย
ก็ดูว่าพี่กินแกซื้อ
ผมมีเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
มาเป็นม้วน
พี่ก็ยี่สิบเอ็ด
อ่ะ
พี่ได้ยี่สิบเอ็ด
เอาแล้วผมจะบ่า
พอ
พี่ชูไปไหมหรือว่า
เหี้ยไปเลยหรอก
ผมพา
ไม่ต้องบอกพี่ต้อมเลย
เลี้ยงว่ะ
ไหน
เลี้ยงอะไร
เขาคือมีแม็ก
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกพี่เอาไปจ่ายแม่เลย
ไปเรียนกันไป
ให้พี่ต้อม
หมดแล้วเนาะ
ถ่ายรูปไปด้วยเดี๋ยวกันกันหาย
เอารถจันชูไปก็ได้
ต้องต้องแม็กไหมนี่
ไม่ต้องเอาสายฮอนไป
นี่เอาใส่นี่ของตะประเดิมอ่ะไม่ต้องแม็กใส่ในนี้
แค่รถจันชูไปให้จันชูไปชาร์จแบต
ไม่อันนี้
ชาร์จแบตแล้วเพราะว่า
เออนั่นคนละสีกัน
เปิดพัดลมเนาะ
สามสาม
อื่นเห็นคนเยอะอื่นอายเลย
ใคร
ต้องคุยในรถ
เฮ้ย สายสายโหดมาแล้ว
โอ้เสียงเอามาก่อนทำไมถึงมาหลังมาได้หลัง
โอ้พี่
อันนี้ครบแล้วเนาะพี่ตามเดิม
รถไถวิ่งวิ่งเร็วเหมือนหกล้อไหมล่ะ
ตั้งนานแล้วเนาะ
ไม่ รถไถจอด
แกจอดซื้อเออแกจอดซื้อเบียร์
รถไถจอดเติม
เออ
ไอ
เติมน้ำมันเติมน้ำมันคนขับ คนขับน้ำมันขาดแคลน
เติมน้ำคุณคุณ
นั่นแหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาสมุดไปเก็บก่อน
วัน
เนี่ยเอาเนื้อไปแบ่งให้พี่ต้อมมัน
ยี่สิบ
เนื้อไปตาม
ฮะ
เอาเนื้อไปแบ่งให้พี่ต้อมมัน เออเร่ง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 ต่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตกถนนเลยนะ เจอมาสองป่องแล้ว
สอง
สงสัย
สองยังไงผมซื้อไปตั้งแต่บ่ายสาม
เออมึงอีกหนึ่งป่องอีกเออ
ซื้อไปล่อตั้งแต่บ่ายสาม
สามบ่
สามแล้วโอ้ตั้ง
นู่น
โอ้โหน่ากลัวแล้ว
มีหลัดยางลองคอนกรีตวัตถุรถเจมหัว
ไม่งอแงนะตอนเย็นไม่มีงอแงเลยดันแช่
นิ่ม
นิ่ม
วิ่งโหดมาบัวบัวบัวเราไปเทเสร็จ
อะไรอะไร
ขวดตก
อะไร
ขวดอะไรตกเบรกเมื่อกี้เราขวดอะไรตก
แต่พี่อยู่กับบ้าน
พาน้องนนท์ไปร้านของซับ
อ๋อ
สวัสดีครับ ดีครับไมโครซิ่งนับเที่ยวนะครับใช่ครับ
จับจับ มันกรีตาวิ่งงี้เปล่า
สี่อ๋อ
ไปเจอตัวเป็นมา
ตอนนี้ผมได้
เจอ
กดลง
แค่ยี่สิบ
ตอไม้มัน
ในเนาะ
เที่ยวเอง
เรียบร้อย
อืออู้หักหลายท่อนอยู่
เจอตอไม้ร่วงกระเด็นตกจากรถอ่ะ
อะไร
เนี่ยวิ่งเร็วๆเงี้ย
วิ่งเร็วๆเงี้ยไปเจอตอไม้บอกว่าปั้วกระเด็นตกจากรถเลยแหละ
เคยเคยเจอดิ
ตกไปอยู่ข้างหน้าเลยเลย
พี่เจอประจำ
ไอ้หกศูนย์ของเรื่องแสงน่ะเกียร์ทางนี่แหละเกียร์เลี่ยงเว้ย วิ่งเร็วด้วยนะ ชนต่ออีก
สวัสดีครับ
แต่ขับรถไถมาเพิ่งเจอรถนั่นแหละขับยากสุดแล้วเฮียดันโคตรยากดันรถเรืองแสงอ่ะ
แอดมิน
มันขึ้นช้าเว้ย ไอ้ว่าเราว่าเราขับเก่งอะไรเอ้ยไปขับรถเรืองแสงมันไปไม่ได้เลยสู้เขาไม่ได้สู้เยอะไม่ได้เลย
โอ้แต่ก่อนหนักกว่านี้อีก ยิ่งร้อนนี่ ยิ่งหอนยิ่ง ขยับไม่ได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีเคเมายันหวังครับ
ไม่เห็นไตเยอะเจดันหรอ
อืม
เจเจดันเจ ไม่ยกยกขาหน้าหรอกเจ
แก้ว
รถอะไร มันใหญ่เลย
มาใส่ข้างหลังเด้อ
จานโอไม่ไรเนี่ยจานโอ
ยิงของไปช่างหน่อย
บอกผมซื้อไปใช้เขามาเล่นเฉยเลย
อืม เราเนี่ย
คือเอาไปใช้เขากลับบ้านแล้วนี่
บุหรี่ไม่สูบเลยถือไปใช้ได้ยังไงแล้วเนี่ย
ไปไหนกลับแล้วบ่
ไปไหน
อะไรหลุดหัวน่ะ
ยางเขาได้น้อยเล็กเดียว
น็อตประกับ
มันเหลือตัวเดียวน็อต
ยกขึ้นพี่ยกขันขึ้น อ๋อ ยังไงอีกตัวหนึ่งอยู่นั่นแหละอีกตัวหนึ่งตกทางอยู่เลยนะ
แหวน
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 มีตัวเดียวดิน็อต
ดับเลย ดับเลย
ผ่านเกือบตก เศร้า มาฮันลิก
อืม
แกลองรถ เข้าเที่ยง
หมดหน้าที่แล้วเราทำงานกันเหนื่อยแล้ว โอ้ขับไม่ค้างเฉยเลย